ความเดือดร้อนประชาชนที่คัดค้านยังเห็นว่าตัวเองยังเดือดร้อนอยู่เขายังยืนยันที่จะทำขั้นตอนนะในเมื่อแจ้งหน่วยงานแล้วหน่วยงานตอบมารวบรวมค่ะกลุ่มที่คัดค้านรวบรวมทุกอย่างที่หน่วยงานตอบมาทั้งหนังสือที่เราทำไปและหนังสือที่หน่วยงานตอบมาไปที่ศาลปกครองสูงสุดที่กรุงเทพมหานคร ไม่ได้ไปทำไมต้องไปศาลปกครองสูงสุดล่ะไม่ได้ไปศาลปกครองกลางเหรอที่อาจารย์หมูบอกว่าศาลปกครองมีสองระดับไงศาลปกครองชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุดแล้วทำไมการคัดค้านกฎหมายเวนคืนที่ดินต้องไปที่ศาลปกครองสูงสุดที่เดียวล่ะ ที่กรุงเทพมหานคร เพราะว่า อำนาจศาลปกครองสูงสุดพิจารณาข้อที่มีการโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย เพราะฉะนั้นการคัดค้านโครงการเวนคืนที่ดินของรัฐ มันมาจากกฎหมายเวนคืนที่ดินเพราะฉะนั้นคัดค้านกฎหมายต้องอยู่ในอำนาจของศาลปกครองสูงสุดกาดอกจันไม่ได้เลยนะคะประชาชน